รอ
เอาละครับมื้อนี้ มีแขกหรือ FC กลับมาเยี่ยมบ่าวจารย์อยู่ ศูนย์สมุนไพรครับ ก็ เพิ่นก็ติดตามมาเรื่อยๆก็เลยมื้อนี้ แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ แล้วมา ติดตาม YouTube บ่าวจารย์มาฮอด ศูนย์เรียนรู้บ่าวจารย์ฮอดโตกักเลยครับ เดี๋ยวจะไป ขอ อนุญาตถามเพิ่นจะเข้ากันเด้อครับเด้อ ครับครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับดีครับ แต่ผมบ่าวจารย์เด้อ
ครับ
<laughs> นี่แหละครับ
เดี๋ยวติดตามที่จริงก็เห็นใน YouTube เนาะ
บ่ครับโอ้เห็น
อันนี้ก็เอาแต่พ่อๆกัน
ครับ เห็นใน YouTube เนาะ
ครับ
ครับ
ใน YouTube
มาเรียนรู้กันอยากมาสอบมาถาม
ครับขออนุญาตว่ามาจากอำเภอใดก็ครับ
มาจากอำเภอหนองวัวซอครับจังหวัดอุดรธานีครับ
อ๋ออำเภอหนองวัวซ้อเนาะ
ครับ
อำเภอหนองวัวซ้อนี่จังหวัดอุดรธานีเด้อเนาะ
ครับผมครับผม
อ๋อครับ ที่มานะครับที่มาเห็นที่เห็นอยู่ในช่อง YouTube บ่ครับ
เห็นอยู่ในช่อง YouTube
ครับเห็นในช่อง YouTube เนาะ
ติดตามเรื่อยๆมา
อ๋อครับ
ครับ
แต่ติดตามเรื่อยๆมา
ครับก็เลยโทรมาประสานว่าสิมาเยี่ยมมาแวะหามื้อนี้แหละครับ
ครับ
แต่มาเห็นตัวจริง
อ๋อ <laughs>
มาเห็นของแท้ไม่ใช่
มา
ครับ
นำมาเป็นของแท้เป็นตัวจริงเลยเหรอบ่แม่นบ่
ครับ ก็ได้พ่อได้ถามกัน
ครับ
<laughs> ครับ
เป็นเรื่องบุญที่เราดีอยู่
ครับดีครับนี่แหละเพราะว่าเฮา
ตัวจริงเสียงจริง
ครับตัวจริงเสียงจริง
ได้เห็นกันครับ
ครับ เห็นแต่ใน YouTube เว้าพาพี่น้องเบิ่งสมุนไพรแต่ละอย่างหนึ่งเว้าแวะๆอยู่แม่นบ่
ครับ
ครับ
ไปหลาย หลายที่
ครับ
ปรากฏว่าสัญจรไปเรื่อยๆเรื่อย
ครับ
ก็เห็น ผมก็ติดตามครับ
ครับ
ติดตามตาม YouTube นี่แหละ
อ๋อแสดงว่าติดตามทุกคลิปเลยแม่นบ่ครับ
บ่าวจารย์ เกือบทุกคลิปครับ
เกือบทุกคลิป
ครับ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตถาม คุณพ่อนี่ก่อนคุณพ่ออายุจักปีแล้วครับ
ผม68 ปีครับ
68เนาะคุณพ่อหยังครับ
พอสุรพลครับ
โอ้
ศรีรักษา
คุณพ่อสุรพลศรีรักษา
ครับ
โอ้ย
อายุก็คอนไปแล้วละ68แล้ว
อ๋อครับอายุ
ถ้าได้70 80ก็โอ้ยเป็นเรื่องบุญนี่หรอก
ครับคุณพ่อสุรพลศรีรักษา
ครับ
มาจากอำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ
ที่มาเยี่ยมบ่าวจารย์แล้วขออนุญาตถามคุณพ่อ
ครับผม ผม พ่อสวัสดิ์ครับ
คุณพ่อสวัสดิ์เนาะ
นับ ครับนามสกุลพงสุวรรณครับ
นามสกุลพงสุวรรณนะครับขออนุญาตนับจักปีแล้วครับอายุ
ครับ อายุ68ปีแล้วครับผม
68 ปีเนาะ
ครับ
ครับยังเป็นอ้ายบ่าวจารย์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับบ่าวจารย์น่ะก็ได้หัวก็ได้63ครับ
ก็หมู่เดียวกัน
ครับโอ้ยินดีมากๆครับยินดีเลยนะครับยินดีต้อนรับทุก
ไปมากัน
ครับครับ
ไปมา
ท่านแหละครับ
ครับครับขอบคุณครับ
กัน
ครับที่ได้มาเยี่ยม ยามถามข่าวบ่าวจารย์ บางท่านบางคนก็เห็นแต่อยู่ใน YouTube นะครับ
ครับ
ก็เลย ได้มาสนทนากัน
ครับ
นะครับได้มาสนทนากันมื้อนี้ มาเห็นตัวแท้
ครับมาถึงสำนักงานมาถึงที่ทำการนี่แหละครับ
<laughs> อ๋อครับครับครับ
สนใจถึงขนาดนั้นแหละครับ
บ่ครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับผม
อืมคือกูก็มีกัน
นี่แหละครับก็อยู่แบบธรรมชาตินี่แหละครับ บ่าวจารย์ก็อยู่แบบธรรมชาติอยู่ในดงในป่า เป็นศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทย ได้ยินเสียงนกเขาขันบ่
ได้ยินแล้ว
ม่วนบ่
<laughs> โอ้ยอยู่เฮียนผมมีสี่โตตัว
บ่
เออ
แสดงว่า
เรียกคือกัน
แสดงว่า
มักธรรมชาติ
มักธรรมชาติด้วยกันเนาะ
ครับ
ครับ
ชีวิตเรามีไปกับธรรมชาติบ่ได้ดอกอีหยังก็ได้
ครับ แล้วมามื้อนี้อยากสนทนาเรื่องอันใดเนาะครับบาดนี้สนใจอันใดก็คุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันล่ะครับ
ครับ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ถาม ถามพ่อใหญ่ละรถอัน
บาดนี้
ผมสนใจอยู่เรื่องไอ้ ต้นประดุงเลือด
อ๋อนะครับ
สมุนไพรประดุงเลือด
สน
ก็หลายๆอย่างอยู่แล้วสิได้ถามต่อๆไปอยู่ครับเพราะว่าผมก็บ่ได้แม่นหมอยาดอกแต่ว่าก็สนใจจังซี่นะ
ครับครับครับ ครับครับ
สนใจมีความสนใจอยากศึกษาเรื่องจังซี่จังซี่จังซี่ ก็แล้วไปรักษาตัวเองนำต่อไป
ครับผม ครับ
ครับ
มื้อนี้แสดงว่าเห็นอยู่ในคลิปบ่าวจารย์ประดงเลียดนะครับเมื่อวานนี้ก็มาสนใจ
ครับ
เรื่องประดงเลียดคือกันครับเมื่อวานนี้มาจาก
บ่ครับ
สกล
อืม
ทีมหนึ่งก็มาจากอุดรเฮาอีกกลุ่มหนึ่ง
อืมประดงเลือดนี่คือกัน
นะครับ ขับประดงเลียดว่า บางท่านบางคนก็ได้ยินแต่ชื่อว่าประดงเลียดหรือประดงแดง นะครับ
ครับ
บ่เคยเห็นเปียกบ่เคยเห็นต้นจักเทีย แต่เมื่อนั้นปรากฏว่าผมไป เลาะป่า <coughs> อยู่ภูเขาอยู่ในเขตจังหวัดอุดรนี่แหละ
อืมอืมอืม
แล้วที่นี่ก็หมอยาพื้นบ้าน ป่าชาวบ้านคนนั้นก็เลยว่า ผมเลยถามว่า ผมมาหาเลาะเบิ่งสมุนไพร นะครับถ่ายทำรายการให้พี่น้องเบิ่งต้นไม้ต้นสมุนไพรแต่ละต้นแต่ละต้น
ครับ
นะครับเพิ่นเลยว่าห้วย เคยเห็นต้นประดุงเลียดบ่ เดี๋ยวสิบอกว่าท่านโอ้อยู่ไสครับซั่นแหล้ว
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยว่า พุ่นเด้อว่าซั่นอยู่เลยป่าช้าไป ค่อยถากไว้แล้วค่อยว่าสิเอามาเฮ็ดยานี่ล่ะว่าซั่นเราเป็นหมอยาเก่า
อ๋อครับครับครับ
นะครับเรื่องราวที่เว้าสู่ฟังมัน
ครับ
ก็เลยนำไปพ้ออีกทีครับ ก็เลยไปถากเบิ่งเราเสียมาแล้ว ก็เลยขอผมไปขออนุญาตถ่ายทำรายการได้บ่
อืม
ได้ว่าซั่น บอกพี่บอกน้องแน่ว่าซั่น
ครับครับก็เห็นอยู่ในคลิปนี่แหละสนใจหลาย
บ่ครับ <laughs>
ครับ เห็นว่าเพิ่งออกได้มื้อเดียวสองมื้อแม่นบ่
ครับผมยังออกไปเพิ่งบ่ทันถึงอาทิตย์ครับ
ครับ
คือแต่ละมื้อเนี่ยผมจะเฮ็ดรายการ มื้อละอย่างมื้อละอย่างครับ
ครับ
ครับมื้อละอย่างผมจะเฮ็ดรายการมื้อละอย่างไปนะครับไปพ้อต้นไม้สมุนไพรอันใดเป็นยาเฮาก็ศึกษาจากปราชญ์ชาวบ้านผู้นั้นผู้นี้แน่ก็เก็บข้อมูลมา
ครับ
นะครับก็มาเฮ็ดรายการให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
นะครับ อันนี้แหละคือ จุดประสงค์ เพื่อจะ ผู้สนใจสมุนไพรไทยที่ได้เรียนรู้
ครับ
นะครับศึกษานำกันนะครับ ผมก็อาศัยปราชญ์ชาวบ้านคือกันนะครับผู้เกิดก่อน
มันก็ เก็บของรอบริบน่ะ
ครับ
เพราะว่าของเก่าๆ ของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามันลืมคือว่าเพิ่น
ระยะที่สุขภาพดีๆอยู่เดี๋ยวผมว่าไปแบบว่าอาจารย์นี่ถูกต้องนะครับ
ครับ บ่ครับ
มันต้องศึกษาไว้
ครับถ้าอายุหลายก็นี่ไปยากมายากแล้วบ่มีโอกาสได้เห็นนะครับ
เนาะแม่นผม
อันนี้เรื่องจริงเลยครับนี่
ครับแม่นผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะแต่ก่อนเนี่ยผมเฮ็ดมา40กว่าปีแล้วเดะครับ
เรื่องนี้บ่ครับ
ครับเพราะว่าเป็นหยังบางคนมาสอบถาม ว่าห้วยบ่าวจารย์คือรู้จักต้นไม้ หลายต้นคือเป็นนั่นดีแท้เป็นปราชญ์ชาวบ้านตัวนี่ครับ
ครับ
ผมก็อาศัยปราชญ์ชาวบ้านอาศัยครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์อาศัยมา เก็บข้อมูลมาหลายๆภาคหลายๆท้องถิ่นคือกันครับ
ครับ
ประสบการณ์มันสูงกว่ากันครับมันบ่คือกัน
ครับ
แต่ละคนเกิดมาโดนก็จริงแต่บ่เคยไปไสมาไสบ่เคยศึกษามันก็บ่รู้
ครับ บาง
ความรู้นี่มันมา
เก่งเก่งเก่งผมว่าเก่ง
การเรียนการเห็น
ครับ
การได้ยินมันรู้ได้หมดเด้ครับ
ครับ นี่แหละเพิ่นว่าผู้หนึ่งแก่ศาสตร์ผู้หนึ่งแก่คุณเนาะ
ครับ
ก็จั่งได้มา
มันบ่คือกัน
ศึกษาเรียนรู้
ก็ต้องว่ามาศึกษาเบิ่งนั่นล่ะมาถามเบิ่ง ไปฮอดไปถึงกันนะไปเบิ่งกันมันเป็นจั่งใดของเพิ่นนี่ว่าซั่น
เอาครับ มื้อวานนี่เฒ่า รองนายกมาว่า <coughs> ขออนุญาตตัวบ่าวอาจารย์ว่าซั่น ฟังเสียงบ่เลยว่ามันธรรมดาแล้วว่าซั่นว่าโอ้ก็ธรรมดานี่แหละครับว่าซั่นว่า ว่าแม่นนะแม่นซั่นว่าฟังไปฟังมาคือคนนักบวชเว้านี่ว่าซั่น โอ้ลึกซึ้งว่าซั่นว่า
แล้วได้บวชอีหลีบ่บาดนี้
ฮะ <laughs> นะได้เปิดความจริงอีกแล้วครับ
ได้บวชอีหลีบ่บาดนี้
<laughs>
เอาก็ต้องตอบตัว <laughs> มันจังคลายความสงสัยได้เนาะ
โอ้ครับครับดีดีครับนี่แหละครับถ้าผู้สนใจอยากถามนะครับถามผมก็ตอบให้นะครับ แต่ก่อนนะครับนอกจากสิเว้าสู่ฟัง ผมเคยเป็นผมเคยบวชอายุ 19นะครับพ.ศ.
ครับ
19บวชเป็นเณรอยู่พรรษาหนึ่ง
อืม
พ.ศ. 19บวชอยู่ วัดหลวงปู่ผางครับเป็นพระธุดงค์ครับ
โอ้ ครับโอ้
บ้านเกิดเมืองนอนผมอยู่อำเภอมันจาขอนแก่นพุ่นเด้
โอ
ได้เรียนเพิ่น้มาบ่ล่ะบัดนี้
วันนี้จะบ่ถามเดียน
เอามันก็ต้องตามฮอดล่ะคันฮอดหลวงปู่เหรอ
โอ้ครับครับครับ
โอ้คุยกันยาวซั่นมื้อนี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยว นะครับนั่นแหละผมก็ได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์แน่เพิ่นพาออกธุดงค์
ครับ ครับ
เพิ่นก็ออกพาออกธุดงค์ก็ได้ศึกษาต้นไม้ก็พ่อ
มีพื้นฐาน
เว้าได้เพราะพื้นฐานจักหน่อย
ครับ
นะครับก็มาศึกษาเรียนรู้นำหลายๆอย่าง ก็มาใส่ออกมาก็มาใส่ป่าชาวบ้าน
ครับ
แต่ละท้องถิ่นนะครับแต่ละนี่ก็ศึกษาไปนำ นะครับ ใช่นั่นล่ะเพิ่นก็ถามคือกันล่ะบ้าว่าซั่นว่ามันคนธรรมดาแล้วฟังไปฟังมาเนี่ยรอบรู้เบิดแล้วว่าซั่น
อันนี้แสดงว่า
มันบอกอยู่ <laughs> ลักษณะมันบอก
บ่าวจารย์นี่บ่าวจารย์แสดงว่าติดตามมาตลอดบ่เคยทิ้งบ่เคย ละทิ้งบ่เคยนั่นเลยติดตามตลอดจนว่าเท่าอายุเท่านี้89ปีแม่นบ่ครับ
ครับ พอออกจากเนาะพอออกจากทางนั้นมาแล้ว ผมก็เข้าป่าอยู่ประมาณ10 ปีนี่แหละครับ
เข้าป่าลักษณะ
คือไปธุดงค์กับครูบาอาจารย์นี่ล่ะ
โอ้นึกว่าไปเป็นคอมมิวนิสต์
อ๋อก็คือ
<laughs> บ่ทันเขาดอก <laughs> คนละรุ่นแล้วรุ่นบ่จัดบ่ทัน
อ๋อรุ่นคนละรุ่นแล้ว เคยออกธุดงค์กับครูบาอาจารย์นะครับศึกษาจาก เพิ่นแน่ประมาณบวชอยู่ประมาณก็ปี10 ปีแล้วเพิ่นเลยตั้งฉายาว่าให้จารย์
โอ
เพิ่น้เอิ้นจารย์นะครับผม้ก็เลยตั้งชื่อช่องบ่าวจารย์
โอ ครับครับครับ
ครับบ่เป็นหยัง
ครับมาตั้ง
ที่
มันมีฉายาแล้วเราก็เอาตาม
มาของช่องบ่าวจารย์นี่มันเนาะ
ครับ
ฉายาเรานั่นล่ะ
ครับ
นี่คือเป็นที่มาของช่องบ่าวจารย์
ครับ
บ้าว่าซั่น ก็เลยว่าคนเฮาอยู่บ่ถึง100 ปีดอกเพราะฉะนั้นเฮาฝากความดีความรู้ที่เฮาได้ศึกษาเราเรียนมาไว้กับโลกใบนี้เพื่อจะ ให้คนรุ่นใหม่หรือผู้สนใจสมุนไพรไทยเนี่ย มาเรียนรู้นำกันนะครับผมก็ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนเรียนรู้แหละครับ
ครับ
นี่คือคุ้มจุดประสงค์ของผมนะครับ
ครับ
ก็เลยได้มาเฮ็ด YouTube ยังบ่ทันได้พอปีเด้อครับ
เฮ็ด YouTube นี่
ครับผมก็ได้เฮ็ดอยู่
อืม
7 เดือนนี่แหละครับ ก็รู้สึกว่า ผลตอบรับดีอยู่นะครับ
ครับครับ
ท่านที่สนใจผู้สนใจสมุนไพรก็โทรมาคอมเมนต์มาก็โทรมาศึกษาอยู่เรื่อยๆ
ครับผมครับ
นะครับก็ขอบก็เลยว่า
แต่พ่อก็สอบถามกันแล้วแต่มันมีหยังของแวะในหัวใจแล้วก็อยากรู้อยากเห็นก็ต้องถามมา
ครับ
ได้โอกาสก็มาเบิ่งคือได้พวกผมนี่แหละ
โอ้ <laughs> บาง
<laughs> มันเป็นกันจ้า
ลักษณะนี้ขอชื่นชมเลยขอชื่นชม
บอกครับ
ครับไปมาหาสู่กัน
ครับขอชื่นชมเป็น ด้วยความจริงใจดีนะครับนี่
ครับครับครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ชื่นชมด้วยความครับผมครับผม
ครับ
โอ
ความมานะ
้นะครับ
สถานที่โอ้
ความมานะอดทนนี่ตั้งแต่อายุ19ปีจนว่า50
มาก
60กว่าปีนี่ ถือว่าเยี่ยม ถือว่าเยี่ยมเลยผู้บางคนละทิ้งไปเลยนะครับนี่
ครับ
เอานี่ ขอชื่นชมด้วยความจริงใจดีเลย
ครับครับ
ครับ
นะครับเพิ่นก็แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับก็มาชื่นชมบ่าวจารย์ว่าโอ้มีความสามารถ มานาอดทน มาเฮ็ดมาทำให้พี่น้องเบิ่ง ให้ลูกหลานได้เรียนรู้นำนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มาชื่นชม
อันนี้บ่มันหมากอันนั้นบ่ หมากที่เราไปเก็บ
เดี๋ยวค่อยต่อเรื่องอื่น
บาดที่นี่
เรามันอายะอีซั่นดอก
พอมามื้อนี้ปั๊บนะครับ เอา ซิมเบิ่งไปบัดนี้อันนี้ผมเอาไว้ต้อนรับอันนี้คือเปียกประดงเลียดครับ
ซิมเลยนะครับซิมเลย
หรือประดงแดงนั่นแหละครับ
กระดุมแดง
แต่บ่าวจารย์เห็นรายการลงไปในYouTube แล้วนะครับ
ครับ
พวกท่านทั้งก็เลยติดตามมาเบิ่ง ก็เลยได้ซิมครับ บ่กล้าเอามาหลาย
โอ้
<laughs> บ่กล้าเอามาหลายเพราะว่า มันไป ขอเปียกเพิ่นมาเพิ่นถามว่าขอเปียกเพิ่นมานะครับ
โอ้
ก็เลยเอามาแต่ก่อนก็ มีหลายอยู่นะครับผมก็จัด ให้ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่นะครับ
ครับครับผมมาเยี่ยมมายามก็ แบ่งกันไป
ครับเพื่อจะก็มาขอแบ่งไปกินไปใช้นะครับ
อืม
แต่ต่าง ศึกษา
ประดงเลือดกับประดงแดงอันเดียวกันบ่ครับ
ครับอันเดียวกัน แต่บางท้องถิ่นเนี่ย บางคนก็สิว่า <coughs> มันจะมีอีกชนิดหนึ่งว่าซั่น
อืม
กับประดงเลียดแท้คือกันว่าซั่น บัดนี้หมอพื้นบ้านตอนนี้อันนี้ก็ประดงเลียดบ่รู้ประดงเลียดแท้คือกัน มาเมื่อวานเนี่ยมาพิสูจน์ว่าเอ้าเพิ่นว่าคันประดงเลียดแท้นั่นเฮา ย้อนลงน้ำใสๆอยู่ในแก้วเนี่ย มันสิเป็นเส้นแดงๆลีดคือเส้นเลือดแล่นออกมาเด้ว่าซั่น
อืม
มันแม่นบ่ครับซั่นน่ะเอ้าเพราะฉะนั้น ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่นดอก ก็เลยเอาเปียกมันนี่ย้อนลงน้ำแก้วไว้จังซี่ครับ
แก้วน้ำเปล่านี่ครับ
ครับแก้วน้ำเปล่าเนี่ยครับ
ยกตัวอย่างคือขวดเห็นบ่คือน้ำในขวดเฮา
ครับคือขวดนี่ครับ
เอาเปลือกมันหย่อนลงใส่
เพิ่น ครับเพิ่นก็แนมซองโอ้แม่นเด้อแท้ๆว่าซั่นว่า
โอ
ผมถ่ายให้เบิ่งเลยเมื่อวานนี่มันก็เป็นเส้นแดงๆแตกออกมาเลียนออกมาคือเลือด
้ อืม
เพิ่นก็ว่านี่แหละครับผมนำมาเบิ่งของแท้ซั่นน่ะแม่นครับว่าซั่น
โอ้จาก แฟนคลับใส่ครับเนี่ยมาไสมา
ครับแฟนคลับมาเมื่อวานเนี่ยครับ
จากไสครับเนี่ย
มาจาก อุดรล่ะแต่อำเภอหยังนอเพิ่นว่าเป็น เพิ่นก็บ่อยากปรากฏตัวปานใด
อ๋อ
ไป
ทางสกล
ครับ
<coughs> ฮะ
ทางสกลอยู่บ่
หมออุดร
อ๋อมาจากอำเภอหยังลืมซะละ แต่มาจังหวัดจากอุดรคือกันครับ
จากจังหวัดอุดรจากอำเภอใด นำมาพิสูจน์อันนี้โดยตรง
ครับนำมาเบิ่งกันเนี่ยครับ
แสดงว่าเขาเจ้าก็รู้ วิธีเบิ่งอยู่แม่นบ่ครับ
ครับเพิ่นฮู้วิธีเบิ่ง
อืม
เพิ่นฮู้วิธีเบิ่งว่าเพิ่นก็ได้ยินผู้เฒ่าโบราณนั่นล่ะหมอยาเว้าสู่ฟังคันปลาดงเลียดแท้เนี่ยทิ่มย้อนลงน้ำนี่ มันสิเป็นเส้นแดงๆแล่นออกเลยว่าซั่นคือเส้นเลือดนี่ว่าซั่น
อั่น ขอโอกาส
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วน่ะ แต่ก่อนเพิ่นกินเหล้าหลายหลาย บัดนี้หน้าเพิ่นเลยเหลือง
ครับเพิ่นก็บอกว่า <coughs> เลยถามว่าเจ้าคือหูจัก โอ้ยเพิ่นคือผู้เฒ่าโบราณเว้าสู่ฟังว่าซั่น
อืม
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 แต่ก่อนเราเป็นจ้อยเหลียงว่าซั่นว่า โอ้แต่ก่อนผมกินเหล้าเก่งว่าซั่น
อ่า
จ้อยเหลียงจนบ่มีทางสิไปแล้วว่าซั่นว่าบัดนี้มีผู้เฒ่า หมอยาเพิ่นเอามาแช่น้ำให้กิน
โอ
อืม
นะค้รับ มาแช่น้ำให้กินแล้วก็ ว่ากินบ่ สั้นโดนแล้วกันบ่เกิน 2-3 อาทิตย์ซั่นว่า
อืม
สีสันผมขึ้นมาเหล้าผมก็เซากินเลยว่าซั่นว่าสีสันขึ้นมาก็ซั่นตายแล้วว่าซั่น
อืม
คนอายุประมาณเท่าไหร่ที่มานี่
เมื่อวานนี่บ่แม่น50กว่านี่ล่ะ
อืม
บ่ถึง60ประมาณ50
ก็แสดงว่า แกเคยกินแล้วบัดทีนี้พอเอาใส่น้ำแล้วมันสิเป็นเส้นมาออกมาคือกันน่ะแกนำมาเบิ่งเนาะ
ครับ ครับแกก็เลยนำมาเบิ่งครับ ออกมาโอ้แม่นแท้ๆตามลักษณะเพิ่นบอกอยู่ว่าซั่นว่าแล้วก็แนมจ้องเบิ่งนะครับ
เราบ่ต้องเบิ่งแต่ให้เห็น
ครับ เดี๋ยวสิเอา <coughs> นั่นให้เบิ่งดอก ห่วยแม่นแท้ๆซั่นว่ามันสิเป็นเส้นคือเส้นผมนี่แดงแล่นริ้วๆๆๆๆๆออกกระจายออกซั่นว่าเป็นเส้น้ผมซั่น
โอ
เพิ่นเลยว่านี่ล่ะครับซั่นว่าตามสเปคเลยว่าซั่นว่า
โอ
อื้ม
ตามผู้เฒ่าเว้าให้ฟังเอามาให้กินผมก็ลืมแต่สมัยเด็กโอ้ซั่นว่า เพิ่นก็จื่อได้คือกันครับเพิ่นบ่ตายย้อนนั่นเดี๋ยวนี้หน้าแดงเปล่งๆห่วยสมบูรณ์นี่ว่ามัน
อืม
หน้าแดงเปล่งๆเลยว่าซั่นอ้าว
แสดงว่าแฟนคลับจังเฮานี่ยังมาสายอยู่ยังมี เสือปืนไว้มาก่อนอยู่ซั่น
ว่า
<laughs> เสือปืนไว้
ครับเขาเจ้าว่า
ผู้ฮ้อนผู้อยากรู้
ให้เจ้าสนใจเด้อ
โอ้ครับเขาเจ้าสนใจนี่แหละเว้าเรื่องประดงต้นประดงเลือดประดงแดง
เขาเจ้าเห็นก่อนเนาะ เออเพิ่นเห็นก่อน
เพราะว่าอากาศมันร้อนโพดมันร้อนอีหลีล่ะ
ครับ
โอ้บ่ฮ้อนหลาย
ว่า
เพิ่นบ่เคยเห็นต้นมันจักเที่ยดอกแต่ว่า
ก็เลยบ่มา
เพิ่นลืมแล้วซั่นว่า
อืม
พอได้ยินว่าโอ้บ่ตายย้อน ประดงแดงประดงเลือดนี่ตัวว่าซั่น แต่พอเห็นคลิปผมนำมาเลยครับ นำมาเบิ่งเฮ็ดให้ผมเบิ่งแหน่ครับแม่นอีหลีบ่ว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งครับ
ว่าเพิ่นผมก็บ่เคยเห็นเนี่ยต้นมัน
ผมก็เห็นเขาออกคลิปหลายดอกพวกหมอยาพื้นบ้านเฮา
ครับ
ยาตำราแผนโบราณผู้นั้นก็ออกผู้นี้ก็ออก
ครับ
แต่เมื่อเห็นของบ่าวจารย์ออกต้นนี่แหละผมเลยสนใจหลาย
โอ้ครับ ก็รู้สึกว่ามันสิหายากแล้วเดะแต่ผมก็ พยายามถามปราชญ์ชาวบ้านถามหมอพื้นบ้านแต่ละท้องถิ่นคือกันครับเพิ่นก็ว่าฮ้วย
อืม แต่ว่า
มันหาเบิ่งยากอยู่เดะว่าซั่น
ต้นนี้อยู่อุดร
ครับ
จังหวัดอุดร
ครับมันเขตอยู่ติดเขตอุดร บางสามหมอ
โอ้
บาดนี้
ที่เขตอุดรวังสามหมอ
ดงมันอยู่ทางไหนว่าตามหมอเลย
<coughs> ฮะ
ดงมันอยู่ทางไหน
โอ้ภูเขาหลายเดะนั่นภูครับภูเขาสลับซับซ้อนเด้ผมสิ
บ่ ผมเลยไปหาอำเภอบ้านม่วง
โอ้อยู่เขตอำเภอเฮานี่ล่ะแต่ว่าเป็น
ครับ <coughs> มันเขตติดต่อครับมันติดเขตระหว่าง
เขตติดต่อ อืม
อุดรกาฬสินธุ์สกล
อืมสามจังหวัด
เทือกเขาภูพานเนี่ยครับ
ภูพาน
เข้าใจอยู่ว่ามันเชื่อมกันสามจังหวัด
ครับระหว่างสามจังหวัดมันก็เลย แต่มันจะขอนไปทางอุดรก็เลยขึ้นทางอุดร
แต่ว่าอุดรทั้งบ้านผมมันแห้งแล้งแต่สนอกมันสิมีต้นอิหยังจะเบิ่งอยู่ซั่นสนอก <laughs> โอ้โธ่
โอ้ <laughs> โอ้นี่อยู่นี่อยู่ภูเขาลูกนี่ครับ บาดที่นี่เพิ่นเขาเจ้าก็ อนุรักษ์ไว้นะครับ คือบางคนเนี่ยถ้าไปเห็นแล้วคนก็สิไปลอยเอาเพิ่นก็เลยบ่ใครอยากบอก
ครับ
โอ้มันก็ต้องแม่นแหละครับ
ก็เลยย้านมันสูญพันธุ์
พวกไปเอานี่บ่ไปเอาธรรมดาเด้ครับ เอาทั้งรากทั้งต้นไปแล้วมันสิเอาไปเอาไสกินต่อแล้วบัดเทื่อนี้
แม่นครับ
คนเจ็บคนป่วยบ่อนุรักษ์ไว้
หากเพิ่นก็เอานะ
โอ้ยขุดเอาฮอดรากแล้วครับผู้เอา
เอาหมด
เพราะฉะนั้นถ้าผมไปเห็นหม้องสำคัญหม้องใด ผมสิพยายามบ่บอกเบาะแสนะครับ
ครับถูกต้องครับ
แต่ว่ามีครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ถ้าบอกเบาะแสคนนานาจิตตังเนาะมันคิดบ่คือกัน
ครับ คนใจบุญก็มีคนขี้โลภก็มีจังซี่แหม
ครับ
มึงบ่ให้ยามเว้นกูไปลักเอายามคืนนี่แหม
ครับนั่นล่ะ <laughs> จังยานางดำผมก็ได้ยินมาเกิดมายินแล้วผมไปเห็นพุ่นครับอำเภอภูเรือด้านซ้ายพุ่นครับบ้านนี้
ยานางดำ
ยานางดำก็มีครับ
เอ้าเป็นจังได๋บัดทีนี้
โอ้ยคือเคียยานางเฮานี่แหละครับ
เคยยานางน้อยเนี่ย
คือยานางคือเคียยานางใหญ่เฮาเนี่ยครับเคียส่ำแขนเนี่ย
เนาะ ยานางแดงเนี่ย
ครับอยู่ในคลิปเด้อบาดผมไปเฮ็ดรายการลงแล้ว
อืม
อืม
บาดนี้ครับ <coughs> ใบมันเนี่ยเอามายองยองเนี่ย ยองแล้วมันสิเป็นวุ้นคือหมาน้อยเนี่ยครับ
โอ้ยานางดำอ่ะ
ครับโอ้เกิดมาผมก็เห็นด้วยกันครับ
ได้ยินเนี่ยหากได้ยินครั้งแรกเนี่ยยานางดำเนี่ยถ้าบ่มาแล้วบ่รู้เลย
นั่น <laughs> พอดีไปพ้อป่าชาวบ้านจังหวัดเลยเพิ่น
อืม
พาไปเพิ่นแนวไปบอกภาษาเลยนะเขาเจ้าหัวว่าซั่น
เพื่อแดงแดงกับเขียวเลยเห็นอยู่
ได้ เอามาอนุรักษ์ไว้บ่ล่ะครับ
ผมพยายามอยู่ผมก็เลยบอกว่าให้ถ้าพ่อในพ่อหน่วยมันนั่นเก็บไว้ผมหน่อยเด้อ
อืม
มาบูชาเอาดอกว่าซั่นดอก
ครับผม
ครับครับเดี๋ยวบ่าวจารย์เดี๋ยวผมสิเก็บไว้ให้ดอกซั่นว่า <laughs> คนรู้จักกันจักหน่อย
ครับ
สมัยแต่ก่อนผมเคยไป ออกธุดงค์ไปโซนพุ้นนะครับเลยรู้จักมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางพุ้น
อ๋อครับ อ๋อจากขอนแก่นเนาะ
ครับทางจังหวัดเลย
ครับไอ้ ครับขอบคุณครับ
โอ้พี่น้องทั้งเลยลืมหมดแล้วเลย
บ่
มันไปก็บ่รู้จักกันพุ่นล่ะ
อืม
จำได้แต่ชื่อ
ไอ้ ชื่นชมชื่นชม
ครับ
ชื่นชมจากใจจริง นับถือ
บางคนเพิ่นก็ว่า ถ้าเอาไปแช่น้ำข้นๆแล้วนี่เลียดไก่ข้นๆเนี่ยเอาเทใส่มันสิละลายเลยว่าซั่น ละลายเลย
ครับ
นะครับ
อืม
นั่นล่ะคือของแท้ว่าซั่น
ครับ
อืม ก็ได้ยินอันนี้ล่ะปากต่อปาก
นะครับ <coughs> บัดนี้พ่อเฮา สนทนากันแล้ว มาเห็นบ่าวจารย์แล้วเป็นจั่งใดครับ
ก็ รู้สึก ว่าเป็นกันเอง
ครับ
มีอุปนิสัยใจคอดีพูดจาดี
ครับ ครับ
ให้ความรู้ดี
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับผม
ที่มาเยี่ยมยามบ่าวจารย์นะบ่ลืมมาเรียนรู้มาศึกษาบ่ว่าผู้ใดล่ะครับคือว่าคนเฮาเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นพี่น้องเดียวกันเบิดครับ
ครับ
ที่มาอะไรศึกษาเรียนรู้นำกัน ที่สนทนา เรื่องสมุนไพรก็มาครับครับเพราะฉะนั้นบ่าวจารย์ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อนะครับมาครับมาเชิญมา
ครับผมครับผม
สำหรับคลิปนี้ครับ แขกผู้มีเกียรติมาเยี่ยมยามบ่าวจารย์ถึงทีแล้ว เพราะฉะนั้นบ่าวจารย์กับบ่มีอิหยังที่ตอบแทนนอกจากว่าน้ำใจและ สนทนากันนะครับต่างคนต่างแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ
ครับ ครับ
ครับ เมื่อนี้ เดี๋ยวเฮาสนทนากันแล้วเฮาสิไปรอเบิ่งหวานเบิ่งยาเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมครับผม
เบิ่งสวนแล้วเนาะเอาครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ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 
ครับขอบคุณครับนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเด้อ
ขอบคุณครับ
นะครับบ่าวจารย์ได้สนทนาพี่น้องแขก มาเยี่ยมเยียนบ่าวจารย์ครับ